ทายชื่อเพลงจากประโยคภาษาอังกฤษ
Watermelon.
แตงโมจินตลา
Grandma Lamb.
ยายแลม
Bird Song Go.
นกสีทอง สาลิกาลิ้นทอง
ถูก Star University.
ดาวมีไว้เบิ่ง
ดาวมหาลัย
ดาวมหาลัยถูก Ribbon Love Color Black.
โบรักสีดำ
ถูก
ฉันกดไม่ทัน
Red Rose.
กุหลาบแดงเหรอ
อุ้ย
ถูก The Charming แม่ห้าง
ในห้างมหาเสน่ห์
ถูก
การกดไม่ทัน
Flower.
บุษบา
ถูก
โอ้โห
ไปชนะแต่ว่าดอกไม้
ดอกไม้
Leave your wife and come.
เนเมีย
ปาเมียมาเลย
ถูก
ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอ่ะ
Real Shell.
จีหอย
LGBTQ+ Running Boot.
กระเทยเรียนไหม
ถูก
โอ้โห เฮ้ย
มีเพลงไหนที่ยากกว่านี้อีกไหม คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ